โอ๊ย โอ๊ย นังแอกเลย เป็นไงลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร นี่ก็ยังไปสู้เขาต่ออีก โอ้ย โอ้ย วิ่งตามเขาดูดู วิ่งตามพี่เขา เก่งมากๆเลยมาริอ่ะ ไม่ใช่ ข้าวใหม่อ่ะ เก่งมากๆเลยตามพี่มะลิเขา <laughs> โดนตบทีนึง เราจะวิ่งตามพี่เขา ไปดูนะ พี่ไปไหนลูก พี่ไปไหน พี่มะลิไปไหนลูก พี่มะลิไปไหน ไปไหนแล้วลูก วิ่งเก่งมาก วิ่งเก่งมากๆเลย เนี่ยค่ะ ฝึกให้วิ่งตามพี่มะลิแบบนี้ เก่งมากๆเลย ถ้าวิ่งตามพี่มะลิเขาแทบจะไม่ล้มเลยนะคะ เก่งมากๆเลย พี่เขาก็อยากอยู่เป็นส่วนตัวเขามั่งอะลูก ลุงเมาก็ชอบไปกวนพี่เขาด้วย ออกมา ออกมาทางนี้มา อืมพี่มะลิก็นั่งแล้ว ทำไงต่อ ไปโดดข้ามไปหาพี่มะลิ เกาอยู่นั่นน่ะ พอปล่อยพอปลดออกให้ก็เกา เห็นไหม วิ่งไปหาพี่มะลิเห็นไหม <laughs> กระโดดใส่พี่เขา <laughs> เดี๋ยวข้าวตังนั่งหลับ กระโดดใส่พี่เขา ตัวยาวรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะข้าวใหม่ รูปร่างเปลี่ยนไปเยอะเลย ตัวจะดูยาวๆดูไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะ <laughs> เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนให้เข้าที่เข้าทางให้ร่างกายเขา สมส่วนแล้วเขาจะ น่ารักเลยนะคอยดูนะ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับยืดตัวนะคะ ตัวจะยาวๆ เดี๋ยวให้แม่หายดีก่อนแม่จะพาน้องไปฉีดวัคซีนนะคะ เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยวิ่งตามพี่เขา เก่งสุดเลยลูก เก่งจริงเลยข้าวใหม่เนี่ย เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วเนาะ พอแล้วนะ พอแล้วนะคะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>